น้ำตาล โซดา ยีสต์ ผงฟู และน้ำส้มสายชู อุปกรณ์สร้างก๊าซแทนอากาศทำให้ลูกโป่งพอง วิธีที่หนึ่งยีสต์เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการทำขนมปัง อาหารสุดโปรดของมันก็คือน้ำตาล เมื่อมันกินน้ำตาลจนอิ่มแล้ว มันก็จะปล่อยก๊าซที่เป็นของเสียออกมาคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การสร้างก๊าซจากยีสต์จึงต้องอาศัยน้ำตาลที่ละลายด้วยน้ำอุ่น ผสมใส่กับยีสต์ เทใส่ขวดเปล่า แล้วนำลูกโป่งมาครอบที่ปากขวด ลูกโป่งก็จะพองขึ้น วิธีที่สอง ใช้น้ำส้มสายชู และผงฟูเทผสมกันในขวด จะทำให้เกิดฟองฟูและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว วิธีนี้ดีที่ไม่ต้องรอนานเหมือนการใช้ยีสต์ แต่มีข้อเสียที่หากกะขนาดสารไม่ดี ฟองของผงฟูก็จะล้นออกมาจากขวด จนทำให้ลูกโป่งของเรามีสภาพเลอะเทอะและไม่พองขึ้นได้ วิธีที่สาม เปิดฝาขวดโซดาแล้วรีบเอาลูกโป่งไปครอบไว้ ก๊าซอัดลมที่ถูกอัดอยู่ในขวดจะลอยขึ้นมาทำให้ลูกโป่งพองอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญไม่มีสารเคมีหกเลอะเทอะด้วยล่ะ